สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าวันนี้ก็ออกมาทำคลิปไอ้น้องท่านหนึ่งนะครับผม ที่น้องบอกว่าอ่าน้องจะเลี้ยงใช่ไหม น้องจะเลี้ยงนกตัวหนึ่งนะควรไปเลือกแบบไหนนะครับผม ก็ก็ก่อนอื่นนะเราต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่า เราจะเลือกนกประเภทไหนมาเลี้ยง แบบที่น้องถามมานะครับผม นกมันก็มีแบบลูกป้อน แบบแก่ป่า นกเข่งแล้วก็หูขาวนะครับผม อืม นี่คือ ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะคือน้องจะเลือกจากประเภทไหนที่น้องคิดว่า อ่าดีใช่ไหม ลองลองคิดกันดูนะผมผมก็มายกตัวอย่างให้อย่างเช่นเลยนะ อย่างเช่นเพื่อนๆเลือกนกนกเข่งนะครับผม เพื่อนๆซื้อนกเข่งมาตัวหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับผม มูลค่าในการเพิ่มจากหมื่นขึ้นไปมันก็ยากถูกต้องไหมครับผม อ่า นกเข่งเพื่อนๆจะดูง่ายๆเลยการเพิ่มมูลค่าเราจบมาหมื่นหนึ่งใช่ไหม การที่เราจะไปขายได้หมื่นสามหมื่นห้ามันก็ยากขึ้นสักนิดนะครับผม ถ้าคนมีความรู้เก่งไปเลี้ยงไม่เป็นไรนะครับผม แต่สำหรับน้องๆที่เพิ่งลงลงมือ อ่าคิดจะเลือกเลี้ยงแล้วแบบไหนดี ก็ลองมาฟังดูก่อนนะแต่สำหรับผมเลยถ้าเพื่อนๆไปจบ อืม จบนกเข่งนกเพลงมาโอกาสในการต่อยอดมัน มันจะยากกว่านะครับผม อ่าและตอนนี้ผมจะมาอธิบาย ลูกป้อนให้ฟังนะครับผมลูกป้อนก็คือนกที่เราซื้อมาจากเล็กๆเลย อ่าไม่ว่าเราจะไปซื้อมาจากไหนตัวเล็กๆแดงๆโตขึ้นมานิดเดียวพวกนั้นก็จะก็จะคือลูกป้อนนะครับผม ข้อเสียของลูกป้อนนะครับผมก็คือ เพื่อนๆคิดดูจากตัวเล็กเลยใช่ไหม กว่ามันจะโตไปเข่งได้อะมันจะนานนะครับผม แต่ข้อดีของมันมัน มันจะคุ้นมากนะครับผม ไออ่าลูกป้อนนี่มันจะคุ้นคุ้นมากเลยนะครับผม คุ้นจนเล่นกับเราได้เลยนะครับผม เป็นอะไรที่คุ้นมากแต่ข้อเสียคือมันจะโตช้านะครับผม แล้วอีกนกนึงก็คืออ่าแก่ป่า แก่ป่านะถ้าเพื่อนๆไม่ไม่เก่งจริงนะหรือว่าไม่ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงมาก่อนใช่ไหม เพื่อนๆเอามานะมันจะแห่ใช่ไหมครับผม มันจะดิ้นนะครับผมดิ้นเหมือนลูกข่างเลย คือมันจะดิ้นมากนะครับผม กว่าจะแต่งให้มันนิ่งได้ก็คือยากนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดเลี้ยงผมก็ไม่แนะนำนะแก่ป่า แก่ป่าเพื่อนๆลองคิดดูนะ กว่ามันจะมา สู้ ยากยากมากครับผม คุณรู้ไหมว่าแก่ป่ามันจะมาลงลิกตอนไหน ตอนเมื่อที่เราทำนกหลุดนะครับผม โอ้โหเมื่อนกหลุดร้องกระจาย มาทั้งเบิ้ลทั้งลิกทั้งสับ ใจหายนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เซียนอย่าเลี้ยงแก่ป่านะ อ่าผมก็มาทำคลิปให้เพื่อนนะครับผมเพื่อนท่านหนึ่งที่ inbox มาควรจะเลี้ยงนกประเภทไหนนะครับผม ก็เหมือนที่ได้ไล่ไปนะครับผม เหมือนที่บอกนะครับผม แก่ป่าถ้าไม่มีเวลาแต่งจริงๆหรือว่าคนไม่มีประสบการณ์นะผมจะไม่แนะนำเลยนะครับผมเพราะว่าแก่ป่ามัน เราต้องใช้วิชาเยอะนะครับผม เหมือนที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆหน้าใช่ไหม ว่าจะต้องไปแขวนแบบใกล้ๆทางห้องน้ำหรือว่าทางไหนที่คนเดินผ่าน พวกบ้านไม่นั้นมันนกมันจะไม่หายดิ้นนะครับผม นกมันจะดิ้น <laughs> คือมันมันไม่ดิ้นมันจะร้องจะลิกดีเลยต่อต่อเมื่อนกหลุดนะครับผม อืมเหมือนเพื่อนๆผมเคยบอกนะว่าอยากรู้นกลิกไม่ลิกแบบลองปล่อยดู เวลาหลุดอะลิกเลยขึ้นบนสายไฟลิกเลยครับผม แต่สำหรับวันนี้ที่ผมมาทำคลิปไอ้น้องบอกว่าควรเลี้ยงนกประเภทไหนนะ แต่ไอ้ที่ผมแนะนำนะครับผมผมแนะนำก็คือหูขาวนะครับผม หูขาวมันจะโตกว่าลูกป้อนเห็นไหม อ่าหูขาวมันก็คือมาตัวใหญ่แล้วแต่เป็นหูสีสีขาว ถ้าสีแดงมันก็จะมีอายุไปหน่อยนะครับผม ส่วนมากไอ้หูขาวนี่มันจะอยู่ที่ประมาณอ่า ไม่เกินห้าหกเดือนนะครับผม แต่บางตัวก็แตกหูแดงไวนะครับผม ให้เราหาหูขาวแล้วมากบเพลงเบิ้ลแล้วนะครับผมเหมือนเราจะไปเก่งนับดอกใช่ไหม เราหาหูขาวมากบเพลงเบิ้ล ข้อเสียอย่างเดียวหูขาวคือต้องมีนกนำให้มันนะ อ่าแต่ตอนนี้แก้ปัญหาได้นะครับผมก็คือเราเปิด YouTube ให้มันได้ฟังวันหนึ่งสองสามครั้ง ก็คือที่แนะนำไปนะลูกป้อนเพื่อนๆคิดดูจากเล็กกว่าจะใหญ่ เพื่อนๆแทบไม่ได้ทำงานนะครับผมลูกป้อนต้องป้อนเกือบทุกชั่วโมงนะครับผม แล้วกินไม่หยุดนะครับผมลูกป้อนลูกป้อนอ่ะ ลูกป้อนคือเราต้อง นานกว่ามันจะโต แล้วพอแก่ป่าเราก็ต้องมีประสบการณ์ในการแต่ง เยอะ เยอะนะแก่ป่าบางตัว แต่งเกือบสองปีแล้วก็ไม่หายดิ้นก็มีนะครับผม ขนาดเราใช้ทุกวิชาแล้วนะครับผมแก่ป่าพวกนี้ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าซื้อนกนกแพงที่เราจบมาใช่ไหม ถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่ในราคาที่เราจะไปต่อยอดต่อได้อะมันโอกาสน้อยครับผม อ่าถ้าเรายกเว้นว่าเราจับถูกโฉลกดีก็ดีไปนะครับผมแต่ถ้าเราจบนกเพลงมาแล้วในการ เพิ่มมูลค่ามันจะยากนะครับผม ก็คือเคสนี้ผมมาแก้ให้น้อง ตามที่ inbox มาถามเลยว่าควรเลี้ยงนกควรเลี้ยงนกประเภทไหนนะครับผมที่ดีนะ แต่ถ้าคนเซียนนะเขาจะไปเลือกอ่า แก่ป่ามาแต่งเพราะว่าพวกเขาจะ วิชาเขาจะช่ำชองทักนิดนะครับผม วิชาเขาช่ำชองวิชาเขาเยอะแล้วก็มีเวลาว่างให้นก แต่ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเราก็เลือกหูขาวมาคบเพลงนะครับผม เหมือนที่ว่าลูกป้อนคือ เพื่อนๆจะเลี้ยงนานนะครับผมลูกป้อนถ้าไม่มีเวลานี่คือยากเลย แต่ก่อนจะเลี้ยงเหมือนที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วว่า ถามใจเราดูก่อนนะครับผมว่ามีเวลาให้หรือไม่ เหมือนเพื่อนๆที่ทำงานเดินทางไกล กลับมานกตายมันก็เยอะนะครับผม ปัญหาเยอะมาก แล้วก็อาหารนกก็คือต้องให้ตรงประเภทนะ เคยมีเพื่อนๆผมเหมือนกันนะครับผมก็ให้อาหาร ลูกไก่บ้างอะไรบ้างแบบนี้ ไก่กับนกไม่เหมือนกันนะครับผมไก่มันต้องการโปรตีนเยอะนะครับผม แต่นกพวกนี้จะ เน้นวิตามินนะครับผมพวกวิตามินสูงพวกนี้มากกว่านะครับผม อืมวันนี้ก็มาสรุปให้แล้วทั้งสี่อย่างนะว่าควรเรียกไอ้ควรเลี้ยงแบบไหนนะครับผม อ่าอย่างแรกที่บอกไปก็คือเหมือนแก่ป่า นกเข่ง หูขาวลูกป้อนก็บอกไปหมดแล้วนะว่าเป็นยังไง สำหรับมือใหม่ศึกษาก็ฟังไว้ได้เลยนะครับผม เออ ก็เหมือนที่บอกเลยตามที่ผมบอกนี่เลยก็ไปลองคิดกันดูนะแต่สำหรับน้องที่ทักมาก็ผมแนะนำให้เลี้ยงหูขาวเอามาก๊อปเพลงเองนะครับผม อืมลองไป ทำกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมมาให้ความรู้แล้วก็มาแก้ปัญหาให้นะครับผม ช่องนี้เป็นช่องแก้ปัญหาและให้ความรู้ เล็กๆน้อยๆได้ความรู้ยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ